Hello everyone, how are you today? I hope everybody is good and living the happy and safe life in the situation of COVID nineteen. Right now you're watching the, this video and looking the some bonsai plant. In bonsai plant you will know, in this video you will know the details about this plant, this bonsai, what is the name, what is the quality, and what is the demand, and how to fill the, this plant to easy way. So let's go first about know the name. คุณวิน คุณศรีวิชัยนะครับ คุณศรีวิชัย The name of the this bonsai. There are three lips. You can see in this one there are three lips, and lips is very beautiful and very natural. So let's go can know the full details about the this plant and can know the demand, quality, details about the, this bonsai and how to fill the this bonsai. So let's go. Uh, can you explain in Thai language what is the name, what is the quality? Yeah.
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ C.D. PRO PLANTS นะคะ จะมาแนะนำบอนสี สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ C.D. PRO PLANTS นะคะ จะมาแนะนำบอนสีนะคะ อีกตัวหนึ่งที่สวยงามมากเลยนะคะ ให้เพื่อนๆลองทายดูว่าเขาชื่ออะไรนะคะ ลักษณะของเขา เพื่อนๆมีกันหรือเปล่าคะบอนสีแบบนี้นะคะ อ่า เฉลยเนาะบอนสีต้นนี้นะคะ ชื่อขุนศรีวิชัยนะคะ
คุณศรีวิชัย
ใช่ค่ะ เป็นบอนสีที่อยู่ในตับขุนช้างขุนแผนนะคะ ลำดับที่สามสิบสองนะคะ ในหนังสืออ่าเที่ยวท่องโลกบอนสีนะคะ ไทยตับขุนช้างขุนแผนนะคะ อ่า มาดูลักษณะใบของขุนศรีวิชัยเลยนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ไม่ใช่นางใหม่นะคะ เพื่อนๆดูนะคะ เห็นไหมคะ
อือฮึเห็น
อ่าลักษณะเส้นของเขานะคะ จะเป็นสีเขียว นี่ แต่ใบนี้จะมีสีแดงเยอะนะคะ เหมือนนางไหม แต่เพื่อนๆมาดูใบนี้ดีกว่านะคะ เนี่ยมาดูใบนี้ค่ะ ใบนี้ ใบนี้ ใบแรกที่เขามีนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ใบนี้เงาวับเลยนะคะ ใบจะเป็นสีเขียวนะคะ ขุนศรีวิชัยนะคะ กระดูกสีเขียวนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ กระดูกเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็เส้นเขาก็จะเป็นสีเขียว เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะ เส้นเขาก็เป็นสีเขียวนะคะ อ่า สะดือเป็นสีแดงหม่น เพื่อนๆดูนะคะ สะดือเขาจะเป็นสีแดงหม่นๆ เนี่ยค่ะ สะดือของเขานะคะ แล้วก็มีเม็ดสีขาวนะคะ กระจายอยู่ทั่วใบเลยนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้คือเม็ด เม็ดสีขาวนะคะ เนี่ยค่ะ ที่กระจายอยู่ทั่วใบเขานะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเม็ดสีขาวกระจายอยู่ทั่วใบเลยนะคะ แล้วก็มีป้ายสีแดงนะคะ ป้ายสีแดงเพื่อนๆเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เรียกว่าป้าย ป้ายสีแดงทับอยู่ที่ใบเขา เพื่อนๆดูลักษณะการป้ายของเขานะคะ คือพื้นใบเขาอ่ะเป็นสีเขียวนะคะ แต่ว่าจะมีสีแดงเนี่ยค่ะ ป้าย ป้ายทับเลยนะคะ เพื่อนๆดู ป้ายมาจนถึงจมูกตรงนี้เลย เอ้ย มาจนถึงกระดูกตรงนี้เลยค่ะ ป้ายมาจนกระดูกเป็นสีแดงเลย ซึ่งปกติกระดูกเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ
อืม
เพื่อนๆดูนะคะ พื้นใบจริงๆเขาเป็นสีเขียว แต่ตัวสีแดงนี่มาป้าย มาป้ายเพื่อให้เกิดความสวยงามนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ พอเป็นบอนป้ายเขาก็จะมีลักษณะที่สวยงามเพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะ บอนศรีวิ เอ่อ ขุนศรีวิชัยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆดูก้านใบเขานะคะ ก้านเขาจะเป็นสีดำนะคะ ดำสนิทเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ก้านจะเป็นสีดำ แข็งแรงมากเลยค่ะ นะคะ เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นใบที่งอกออกมาใหม่ ซึ่งสมบูรณ์มากเลย
อ๋อมันสูงมาก
ใช่ค่ะ สูงมากกว่าหนึ่งฟุตนะคะ ฟุตหนึ่งก็น่าเนี่ยค่ะ
ประมาณหนึ่งพืชครึ่งเลยครับ
ค่ะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ หลอดยาวก็สูงกว่าหลอดอะไรอีกนะคะ เดี๋ยวมาดูใบแรกของเขานะคะ ว่าลักษณะใบ อันนี้ใบที่หนึ่งนะคะ ที่เสนอเพื่อนๆดูเมื่อกี้ที่โชว์ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูใบที่สองนะคะ ใบที่สองของเขานี่นะคะ ดูเพื่อนๆดูลักษณะนะคะ เขาจะคล้ายๆนางไหมนะคะ แต่ไม่ใช่นางไหมนะคะ คุณศรีวิชัย อ่า เดี๋ยวนางไหมเราจะมาแนะ อ่า แนะนำนะคะ ในตอนต่อไป แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามาเปรียบเทียบกันให้ดูนะคะ ทั้งสองต้นเลยนะคะ เพราะว่าเรามีทั้งนางไหมแล้วก็คุณศรีวิชัยนะคะ
อืม
ซึ่งเป็นบอนที่ลักษณะคล้ายกันอยู่ในตับเดียวกันด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ สะดือเขาเป็นสีแดงหม่นนะคะ เห็นไหมคะ นี่ อันนี้จะเห็นชัดเลย อ่า เห็นไหมคะ แล้วก็พื้นใบเขาเพื่อนๆดูนะคะ พื้นใบเป็นสีเขียว อันนี้ลงมา พื้นใบเป็นสีเขียวนะคะ
อืมแล้วก็ปกติมันเห็นมันหูมันเตกมาจากตรงนี้
ไม่ค่ะ อันนี้ อันนี้ก็คือ อ่า หูเขาฉีกไม่ถึงสะดือนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าสะดือนะคะ อันนี้คือหูเขานะคะ เนี่ยค่ะ หูเขา แต่ว่ามันฉีกไม่ถึงสะดือนะคะ อกก็จะยกขึ้นเห็นไหมคะ เขาเป็นผู้หญิงเนาะ เขาก็ยกอกขึ้นมาอย่างนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้อก อันนี้เป็นเขาเรียกว่าหว่างหูนะคะ หว่างหูก็จะห่างๆหน่อย เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ลักษณะใบก็เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ค่ะ สีเขียวจะเยอะเพื่อนๆเห็นใบนี้จะสังเกตได้เลยว่า อันนี้เห็นไหมคะ เส้นจะเป็นสีเขียว เนี่ยค่ะ แล้วก็กระดูกก็เป็นสีเขียว เนี่ยค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยกระดูกเป็นสีเขียวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีสีแดงนะคะ ป้ายทับใบเขาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆใบนี้เขาก็จะป้ายมาอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามานำเสนอใบที่สามนะคะ ที่เขางอกมาให้เราได้ชมนะคะ ใบนี้ยังงอกมาไม่นานเท่าไหร่นะเพื่อนๆประมาณหนึ่งสัปดาห์เองนะคะ
อืม
เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยตอนแรกอ่าเราจะมานำเสนอให้ดูแต่ว่าเออรอรอเขาโตอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอมาอาทิตย์นี้เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะ
ใบใหญ่ด้วย
ใบใหญ่มากเลยนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็เพื่อนๆดูนะคะเนี่ยค่ะ ดูสะดือใบนี้นะคะ เห็นไหมคะ อ่า แล้วก็ดูเส้นเขาเส้นเป็นสีเขียวเหมือนกันนะคะ มีจุดสีขาวนะคะ กระจายทั่วใบเลยนะคะ จริงๆพื้นเขาเป็นสีเขียวเนาะ แต่ลักษณะการป้ายของใบเนี้ยก็คือจะแตกต่างจากใบอื่นนะคะ เหมือนกับว่าอันนี้เขาจะป้ายเกือบครึ่งใบเลยนะคะ ซึ่งมันสวยงามมากเพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะ เกือบฮาล์ฟมาฝั่งนี้เลย แล้วก็ปลายใบแล้วก็มาถึงตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ซึ่งสวยงามมากเลยเพื่อนๆดูนะคะ เห็นไหมคะ
สวยสวย
สีแดงป้ายบนใบสีเขียวนะคะ เกือบเต็มใบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ก็คือเส้นใบนะคะ ตรงโคนใบ เนี่ยค่ะ ตรงหูเขาก็ยังเป็นเส้นสีเขียวอยู่ แต่ฝั่งนี้นะคะ เพื่อนๆโดนเขาโดนป้ายจนเป็นสีแดงเลยเห็นไหมคะ
อืม
เนี่ยค่ะ พอเม็ดนะคะ พอเอ่อเขาโดนป้ายทับด้วยสีแดง เม็ดเขาก็จะกลายเป็นออกสีออกชมพูชมพูนะคะ แต่ฝั่งนี้ก็จะเป็นเม็ดสีอ่าสีขาวอยู่นะคะ เพื่อนๆดูนะคะอันนี้ค่ะเห็นไหมคะ สวยงามมากเลย เป็นบอนสีตัวหนึ่งนะคะ ที่อ่าน่าสะสมมากเลยนะคะ เพื่อนๆเป็นบอนเก่านะคะ
โอเค อืม
ค่ะค่ะ
What do you mix in the fill up this one? Easy way.
Easy Way ก็ดินที่ชาวใช้นะคะ ก็เป็นใบของเราจะผสมเนี่ยค่ะ มะพร้าวเป็นกากมะพร้าวนะคะ แล้วก็จะมีเพอร์ไลซ์นะคะ
Uh-huh.
ออสโมโคสเราก็ใส่ด้วยนะคะ นี่ถ้าจะละลายหมดแล้วนะคะ จริงๆเรามีออสโมโคสให้เขาด้วยนะคะ
Uh,
นั่นแหละค่ะ แล้วก็ดินธรรมดาเนี่ยค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ เขาค่อนข้างจะสวยมากเลยดินที่เราปลูกเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ แต่เนื่องจากบอนบอนเราเลี้ยงในตู้ค่ะเพื่อนๆ เขาก็เลย
สวย
โตไวแล้วก็สวยด้วยนะคะ ป้องกันแมลงแล้วก็หนอนได้ด้วย
อืม
แต่บางครั้งหนอนก็ไปกินในตู้เหมือนกันถ้าเปิดทิ้งไว้นะคะ เพื่อนๆ
โอเค
ต้องระวังดีๆหน่อยเนาะ
อืม
ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ บอนสีขุนศรีวิชัยนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราหน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้เรานิดนึง แล้วก็ครั้งหน้าวิดีโอต่อไปแล้วก็จะแนะนำบอนสีสวยๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ
Okay. Thank you for watching the, this video and know the details about the this bonsai. Have a good day. Best of luck. Take care. I will meet you again in another video with another bonsai. Bye bye ครับ.